อดีตเด็กช่างมาก่อนนะครับสายลุย
ใช่อุ้ย คือหนูนี่ตัวเด็ดอะตัวเด็ดอะล่าสุดเลยไปจีนทีมงานจีนเนี่ยผมเคยวิ่งไล่ฟันกับพี่
ทักว่าอะไร <laughs>
อย่างนี้
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
ปกติเคยขับ
ค่ะ
เอ ที วี ไหม
โอ้โหขับบ่อยมาก
โอ้โหนี่ ขับบ่อยด้วยเหรอ
ขับบ่อยมากค่ะหนูขับ
พูดจริงปะเนี่ย
เอ ที วีบ่อยมาก
แต่เราเราเป็นสายบิวตี้นะ
สาย beauty ค่ะ Beauty in the Beach <laughs> คือหนูคือชอบขับ เอ ที วี มากแล้วก็หนูขับที่นครนายกประจำด้วยซึ่งตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าที่เราจะไปเนี่ยเป็นร้านเดียวกับที่หนูมาขับประจำหรือเปล่า
อ้าวแล้วไง
จริงป่ะเอาแล้วไง
ใช่เพราะว่านครนายกมีไม่กี่ร้านที่เอ่อ location การขับ
ที่ดี
เอ ที วี แบบมันเวอร์เวอร์โหดๆมีไม่กี่ที่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าไปเห็นภาพแบบขับแบบซูเปอร์แมนอะไรอย่างงี้นะไม่นะ
โอ้โหคือหนูนี่ตัวเด็ดอะ
ตัวเด็ดเหรอ
แล้วตอนที่บอกโหดๆนี่ไปอะไรไปลุยอะไรมาบ้าง
คือ ค่ะ โอ้โหหนูไปคือช่องหนูทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า
อ๋อ
ไปมาเยอะมากหลายบนยี่สิบสามสิบจังหวัดได้แล้วอะค่ะไปเกือบทุกอย่างเลย
นี่เขาไม่ได้เป็นแค่ influ influ สาย beauty นะเขาเป็นสายท่องเที่ยวด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เพราะว่าเพราะว่าทำ
ใช่ค่ะ
vlog อ่ะกี่ชั่วโมงนะ
Walk Week ของหนูตอนนี้ล่าสุดคือเจ็ดชั่วโมงสี่สิบห้านาที
vlog week
ยาวมากยาวมากคุณอย่าลืมนะนี่เขาเป็น อดีตเด็กช่างมาก่อนนะครับสายลุย
ใช่อุ้ย
อ๋อใช่เพราะคอนเซปต์เราคือเกิดมาลุยนี่อย่างพี่บอยรอยนี้เนี่ย
นี่เป็นไง
อุ้ย
ลุยแล้วเนี่ย
ยังไงคะ
โดนมา
นี่เป็นไง แบบเป็นแผงความภาคภูมิใจอะถามเลยว่าไปซัดกับใครมาถามเลย
มา
อันนี้โรงเรียนไหนคะเนี่ย
หมากัด
เวลาหนูไปทำงานที่ไหนก็ตามพวกช่างกล้องหรือช่างไฟอะไรเงี้ยจะแบบว่าโหยล่าสุดเลยไปจีนทีมงานจีนแต่เป็นคนไทยนะครับไปไปทำงานที่นู่น
เออ บอกว่าอะไร ทักว่าอะไร
เนี่ยผมเคยวิ่งไล่ฟันกับพี่
<laughs>
อย่างนี้ตอนนั้นทางแกงคือทุกคนหัวเราะและเป็นคอนเทนต์ไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือทุกคนที่แบบหลายๆคนที่ติดตามคุณฟลุ๊กอยู่แล้วก็จะรู้พอรู้แต่อาจจะพูดถึงบางคนที่อาจจะยังไม่เคยติดตาม
ค่ะ รู้ค่ะ ค่ะ
คุณฟลุ๊กเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นอดีตแบบว่าสายลุยเด็กช่างมาก่อน
ใช่แต่หนูอะไม่ได้ไปแบบตีอะไรไปกับเขาแต่ว่าหนูอยู่ในกองเดียวกันคือ
ตามตามเขาไ
ใช
เอ
ป
่เขาทำอะไรเราทำด้วย
อ แต่ว่าก็คือเคยโดนฟันเฉาะหัวมาแล้ว
เคยโดนฟันที่หัวเลย
ตอนนี้เนี่ยต้องไอ้นี่นะเครื่องสำอางไม่เข้านะ
เป็นแล้วเป็นตีเลย
เป็นเป็นขวานเป็นอะไรพวกเนี้ยมีดบินอะไรเงี้ย
ใช่
มาให้ฟุกรีวิวได้
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ค่ะ
ถึงแล้วนี่ อาร์เอ
อันไหน
ที วี ถึงแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาพี่ฟลุ๊คกะล่อนเนี่ย บอกแล้ววันนี้ชุดก็พร้อมมากกับการมาทำภารกิจในวัน
พอมา sport girl sport girl ค่ะ
นี้ sport girl นะแบบว่าลุยๆนะสายสปอร์ตใช่ไปขับ
ค่ะ
เอ ที วี กัน
ค่ะ
ลุย
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด